กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน เกมหรรษา เกมเป็นการเล่นวิธีหนึ่งที่มีกฎกติกาและวิธีเล่นที่ไม่ยากมากนัก ซึ่งจะทำให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพของคนเรา ในการเล่นเกมทุกครั้ง นักเรียนควรคำนึงถึงความปลอดภัยขณะเล่นเกม โดยปฏิบัติดังนี้ ข้อควรคำนึงในการเล่นเกมให้ปลอดภัย หนึ่ง อบอุ่นร่างกายก่อนเล่นเกม สอง ปฏิบัติตามกฎระเบียบกติกาและคำแนะนำของครูผู้สอน สาม ตรวจสอบสนามและอุปกรณ์ก่อนเล่นเกม สี่ ไม่เล่นเกมที่อาจทำให้เกิดอันตราย ห้า ไม่แกล้งกันขณะเล่นเกม เรามาปฏิบัติเกมหรรษากันนะครับ มาดูตัวอย่างวิธีการเล่น
มีเกมมาให้นักเรียนได้เล่นนะครับ ก็คือเกมหมุนบอลรอบตัว อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับก็คือลูกบอลนะครับ แต่ถ้านักเรียนไม่มีลูกบอลนะครับ ก็สามารถใช้สิ่งของอื่นๆที่มีขนาดใกล้เคียงกับลูกบอลได้ เกมนี้ก็ต้องใช้ทักษะนะครับ การใช้ลูกบอล เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการเล่นเนี่ยเล่นอย่างไรนะครับ มือถือบอลนะครับ จะหมุนบอลรอบตัวไปทางด้านซ้ายก่อนนะก็คือ อย่างนี้นะครับ วนมาข้างหลังนะครับทำช้าๆก่อน
งานวิชาพลศึกษา ให้นักเรียนปฏิบัติเกมหรรษา หมุนบอลรอบตัว จำนวน สิบ ครั้ง หมายเหตุ หากไม่มีลูกบอลหาวัตถุอะไรก็ได้ที่ไม่เป็นอันตรายนำมาปฏิบัติ แล้วถ่ายคลิปวิดีโอส่งครูในกลุ่มส่งงานวิชาพละ โอเคครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า ลาไปก่อนครับผม